สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องดังที่ได้ทำให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกัน โดยใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน มีใครได้ลองไปฟังภาษาอังกฤษยังครับ เสียงเขาจะหนุ่มเกินไปหน่อยนะ ครับ วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์โยชูวาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ แปด กันนะครับ โยชูวา ยี่สิบสาม ข้อ แปด บอกอย่างนี้ครับ แต่พวกท่านจงยึดมั่นอยู่กับพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดังที่ได้ทำอยู่จนถึงวันนี้ ใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์นะ คอมเมนต์มานะครับ เพราะว่าการคอมเมนต์ของคุณนะ มันหนุนใจผมรู้ไหม แล้วก็ทำให้เราเห็นปฏิกิริยาตอบสนอง อ่ะ เรามาดูก่อน คอมเมนต์นะครับ นี่มันเรื่องพระคัมภีร์เลยนะ อย่าคิดว่านอกเรื่องนะครับ คุณฮันนี่บอก เอเมน มีสมาคมเดียวคือการมาสมาคมกับพี่น้องในพระคริสต์ในวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานเราเจอกันเนาะครับ คุณสานิรักษ์บอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องอนุญาตเราทำได้คำสั่งของพระองค์คือไม่สมาคมกับคนหรือสิ่งของที่พระองค์ไม่ประสงค์เลยนะครับ จันหนิงนะ จันหนิงบอกว่าใช่ค่ะไม่สมาคมกับคนที่กราบไหว้พระอื่น เพราะถ้าเราไม่แข็งแรงเราจะโดนเขาดึงไปง่ายเพราะความเกรงใจนะครับ แล้วก็เจเอ็มนะครับบอกว่า thank you ก่อนนะครับที่ remind เขาเตือนเขานะครับ ให้ take our faith serious นะครับ เอาแบบตั้งใจดีนะครับ ครับ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาคราวนี้พูดถึงว่าคนทุกคนที่คอมเมนต์แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้พระคัมภีร์วันนี้กับคุณคำนี้ครับว่า ดังที่ได้ทำจนทุกวันนี้ นี่หมายถึงเป็นประโยคที่ cheer up นะครับ เวลาเราเห็นนักกีฬาไหมครับ เขาวิ่งวิ่งแล้วเรา อ่า keep doing นะครับ ต่อไปลุยต่อไปนะครับ วันนี้เหมือนกันครับ สิ่งที่คุณทำดีแล้ว การรักษาความเชื่อของคุณดีแล้ว ทำอย่างนั้นดังที่คุณได้ทำมาต่อไป รักษามันทำต่อไปครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำเลย คนที่ยังไม่ได้ทำเลย วันนี้มีแมสเสจถึงคุณเหมือนกันครับ ก็คือว่าพวกท่านจงยึดมั่นครับ จงยึดมั่นอยู่กับพระเจ้าครับ จงยึดมั่นในสิ่งที่พระเจ้าสั่งคุณให้ปฏิบัตินะครับ ทำสิ่งนั้นยึดมั่นกับมัน ทำไปแล้วคุณจะ keep doing ครับ keep doing และในที่สุดหลายปีผ่านมาครับ คุณก็ได้รับคำหนุนใจครับว่าทำต่อไปดังที่ได้คุณได้ทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับ ถ้าใครได้เป็นคริสเตียนมากกว่า สิบ ปีแล้วนะ ขอให้คุณรักษาความเชื่อคุณต่อไปครับ ดังที่คุณได้ทำมาเมื่อ สิบ ปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อน สามสิบ ปีก่อน มีใครทำได้ได้ทำมานานกว่านั้นอีกครับนะพวกเราวัยนี้ก็อาจจะ สี่สิบ ปีมาแล้วนะ ห้าสิบปีมาแล้วมีไหมครับหรือบางคน เรามีคนที่กดหนึ่งนะหกสิบปีมาแล้ว เจ็ดสิบปีนี่สงสัยไม่ไหวแล้วครับหมายถึงว่า อ่าคงยังไม่มีแฟนรายการที่มากกว่าแปดสิบนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ รักษาสิ่งที่พระวจนะพระเจ้าสั่งเราครับแล้ววันนี้หนุนใจคุณครับ ทำดีแล้วครับ ทำต่อไปครับดังที่คุณได้ทำมาเพราะว่าพระวจนะพระเจ้าวันนี้บอกเลยครับว่า จงยึดมั่นอยู่กับพระเจ้า ดังที่คุณได้ทำมาจนถึงวันนี้ครับ Good job ครับทุกคนครับขอพระเจ้าหนุนใจคุณด้วยพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคำหนุนใจพระองค์เจ้าข้าสำหรับสิ่งที่เราได้ทำมาจนถึงทุกวันนี้และเรายังคงจะทำต่อไปอีกเป็นสิบปีตลอดชีวิตของเราตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าให้เรายึดมั่นอยู่ในพระองค์ตลอดอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เพิ่งรู้จักพระเจ้าหรือยังคงที่จะต้องเติบโตกับพระองค์อีกมากขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเขาที่เขาจะสามารถรักษาความเชื่อเขาจะเห็นตัวอย่างที่ดีจากรุ่นพี่จากพี่เลี้ยงของเขาและทุกคนจะสามารถชื่นชมกันหนุนใจกันและพูดคำว่าให้ทำต่อไปดังที่ได้ทำเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านมีอะไรคอมเมนต์มานะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ